สวัสดีครับ วันนี้ Top ไฟว์ Studio จะพาไปส่องห้าอันดับค่าเหนื่อยของนักชกแชมป์โลกในเวที ONE Championship แต่ละคนจะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ได้ค่าเหนื่อยมากสุดต่อไฟต์เท่าไหร่ ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย แล้วก็มาเริ่มกันที่อันดับ ห้า เลยนะครับ กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับการฝึกมวยไทยมาตลอดชีวิต จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าจึงเป็นแชมป์มวยไทยของสนามมวยมาตรฐานระดับประเทศ และยังเป็นหนึ่งในนักชกที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งซุปเปอร์เล็กนะครับเขาเติบโตในจังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้การดูแลของค่ายมวยท้องถิ่นชื่อดังอย่างเกียรติหมู่เก้าฝึกซ้อมท่ามกลางนักมวยไทยฝีมือดีหลายคน โดยเฉพาะรุ่นพี่อย่างสิงห์ดำผู้เป็นเจ้าตำนานแห่งวงการมวยไทย และเป็นแรงบันดาลใจให้กับซุปเปอร์เล็กเริ่มฝึกฝนมวยไทยตั้งแต่วัย แปด ปี ด้วยความเป็นมวยฝีมือ ซุปเปอร์เล็กเดินทางผ่านสังเวียนผืนผ้าใบคว้าชัยชนะมาแล้วกว่าร้อยไฟต์และกวาดรางวัลทรงเกียรติมากมาย ทั้งแชมป์สนามมวยเวทีลุมพินี และนักมวยยอดเยี่ยมสมาคม ผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย ปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นใบเบิกทางให้เขาได้เข้าร่วมงานกับ ONE Championship ในฐานะฮีโร่ตัวแทนจากประเทศไทย และนักชกตัวท็อปในชุด ONE Super Series โดยปัจจุบันค่าตัวของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไฟต์ที่ต้องชกกับรถถังจิตเมืองนนท์เขาได้ค่าเหนื่อยต่อไฟต์มากถึง สี่ ล้านบาท และเป็นที่ทราบกันดีลุมพินี สามสี่ ผู้ชนะจะได้รับโบนัสอีก สามแสนห้าหมื่น บาท แต่เนื่องด้วยซุปเปอร์เล็กทำน้ำหนักไม่ได้ เลยทำให้พลาดโบนัสก้อนนี้ไป ซึ่งจะได้รับแต่ค่าตัวเท่านั้น และนี่ก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ไปต่อกันที่อันดับ สี่ เลยนะครับ กับตะวันฉาย พีเค แสนชัย มวยไทยยิม แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นยอดมวยดาวรุ่งมาแรงแห่งยุคที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของวงการมวยไทย ซึ่งตะวันฉาย พีเค แสนชัย มวยไทยยิม หรือณรงค์ศักดิ์แก้วมาลา ชื่อเล่นกัน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นชาวชลบุรีโดยกำเนิด เริ่มหัดมวยตั้งแต่อายุ เจ็ด ปี ฝึกหัดมวยที่ค่ายเพชรรุ่งเรือง โดยมีอนันต์ศักดิ์เปียปลื้มเป็นครูมวยคนแรก จากนั้นเริ่มชกที่บาร์แห่งหนึ่งแถวชายหาดเมืองพัทยา ในนามจตุคามเพชรรุ่งเรือง และเริ่มเดินสายชกมวยเด็กในพื้นที่ชลบุรี ในภาคตะวันออก รวมถึงอีสาน จนกระทั่งได้เข้ามาชกในเวทีมวยลุมพินี ตอนอายุ สิบสี่ ปี ซึ่งประเดิมชกกับเพชรบานเศษ สวจ เลี่ยงเมืองนนท์ โดยชนะด้วยคะแนนที่เป็นเอกฉันท์ และหลังจากที่เขาเรียนจบม สาม ตะวันฉายได้ย้ายมาเรียนที่กรุงเทพ โดยอยู่ในการดูแลของค่ายมวย พีเค แสนชัย มวยไทยยิมนับตั้งแต่นั้น และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาได้โอกาสท้าชิง ตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท กับเพชรมรกต เพชรยินดีอะคาเดมี่ ซึ่งตะวันฉายชนะคะแนนอย่างเอกฉันท์ และขึ้นแท่นแชมป์โลกคนใหม่ โดยล่าสุดตะวันฉายก็ได้สร้างสถิติใหม่อีกครั้ง เมื่อเขาได้ขึ้นชก ชิงแชมป์โลก มวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวทศึก ONE Fight Night เซเว่น ในรายการ ONE Championship ณเวทีมวยลุมพินี โดยเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งชาวตุรกี ชื่อจามายูซูพอฟ โดยการเตะซ้ายเข้าไปที่ขาของจามา จนกลับมาชกต่อไม่ได้ ซึ่งเป็นการชนะน็อกยกแรกภายในเวลาเพียง สี่สิบเก้า วินาที ซึ่งทางนี้นะครับ มีรายงานว่าตะวันฉายได้รับค่าตัวจากไฟต์นี้กว่า สี่ ล้านบาท พร้อมรับโบนัสจากบอสชาตรี สิทธิ์ยอดธง ประธาน ONE Championship อีกราวๆ ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ดังนั้นเบ็ดเสร็จเขารับทรัพย์จากไฟต์นี้ไปมากกว่า ห้าจุดเจ็ด ล้านบาทในการชกไม่ถึง หนึ่ง นาที และนี่ก็คือตะวันฉาย พีเค แสนชัยมวยไทยยิม และก็มาถึงอันดับ สาม นะครับ กับน้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทย อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นแบนตัมเวท น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยนะครับ ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมาย และได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักชก ผู้ที่เก่งกาจที่สุดตลอดกาล น้องโอ๋เกิดและเติบโตในครอบครัวชาวนา ซึ่งมีฐานะยากจน เขาเริ่มต้นอาชีพบนสังเวียนผ้าใบในวัย เก้า ปี หลังจากที่เห็นเพื่อนบ้านเตะกระสอบทราย อยู่ในค่ายใกล้บ้าน โดยการฝึกซ้อมเพียงเดือนเดียว น้องโอ๋มีโอกาสทดสอบฝีมือบนเวทีจริง เป็นครั้งแรก และจำต้องจากบ้านเมืองสู่กรุง ในวัยเพียง สิบสี่ ปี เพื่ออนาคตที่ก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพ และปีถัดมาปรากฏตัวบนสนามเวทีมวยราชดำเนิน อันลือชื่อ และคว้าชัยชนะในการแข่งขัน คู่ประกอบรายการ ก่อนเดินเครื่อง สั่งสมประสบการณ์ รวม สามร้อย ไฟท์และกลายเป็นนักชกแถวหน้า คว้าแชมป์ประเทศไทย สอง รุ่น และแชมป์โลกสนามมวยเวทีลุมพินีหลายรุ่น และแชมป์โลกสนามมวยเวทีราชดำเนิน ก่อนที่จะก้าวสู่เวทีระดับโลก ในฐานะนักชกผู้เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งของโลก ในชุด ONE Super Series พร้อมกับนั่งบัลลังก์แชมป์โลก ONE รุ่นแบนตัมเวทได้สำเร็จ ซึ่งค่าตัวของน้องโอนะครับ จากข้อมูลระบุว่าแมตช์ล่าสุดจากการป้องกันแชมป์มวยไทย รุ่นแบนตัมเวทได้สำเร็จ ได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ ล้านบาท ได้ค่าเหนื่อยรวมโบนัสเกือบ หก ล้านบาทต่อหนึ่งไฟท์ซึ่งหลังจากครองบัลลังก์โดยไร้คู่ต่อกรเทียมทานได้ถึง แปด สมัย เป็นเวลานานกว่า สี่ ปี น้องโอเสียตำแหน่งให้แก่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ นักสู้มวยไทยชาวอังกฤษ ซึ่งเขากำลังรอโอกาสกลับมาผงาดเหนือบัลลังก์อีกครั้ง และนี่ก็คือน้องโอฮาม่ามวยไทย แล้วก็มาถึงกันที่อันดับ สอง นะครับ คราวนี้เรามาดูผู้หญิงกันบ้าง กับสแตมแฟร์เท็กซ์แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งและมวยไทย รุ่นอะตอมเวท และปัจจุบันครองตำแหน่งแชมป์โลก ONE MMA รุ่นอะตอมเวทหญิงได้สำเร็จ ซึ่งสแตมแฟร์เท็กซ์เธอเริ่มหัดสวมนวม และเตะกระสอบทรายตั้งแต่อายุเพียง ห้า ขวบ ที่โดนกลั่นแกล้งที่โรงเรียน พ่อของเธอซึ่งเป็นอดีตนักมวย ได้สอนมวยไทยเพื่อให้เธอป้องกันตัว แต่หลังจากนั้นเพียงหนึ่งปีสแตมก็ใช้วิชามวยไทยเดินตามรอยของคุณพ่อบนสังเวียนอย่างเต็มตัว โดยคว้าชัยชนะแบบน็อกเอาท์ด้วยเวลาเพียง สามสิบ วินาที ในไฟต์แรกและประสบการณ์ที่ถูกเคี่ยวมามากกว่า แปดสิบ ไฟต์พร้อมกับความสำเร็จในการเป็นแชมป์ภาคตะวันออก สอง รุ่นทำให้นักสู้สาวชาวระยองถูกจองตัวเข้าไปอยู่ในค่ายสังกัดใหญ่อย่างแฟร์เท็กซ์พัทยาเมื่อวัย สิบแปด ปี โดยเดิมทีเธอตั้งใจจะผันตัวไปเป็นนักกีฬาการต่อสู้แบบผสมผสาน แต่ด้วยความสามารถรอบตัวของเธอทำให้สแตมได้รับโอกาสให้เปิดตัวใน ONE Championship โดยการขึ้นชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทในทันที ซึ่งหลังจากที่เธอได้ครองเข็มขัดเส้นนี้เธอก็สร้างประวัติศาสตร์การเป็นนักกีฬาหญิงคนแรกที่คว้าเข็มขัดเส้นที่สองในต่างกติกาอย่างมวยไทยระหว่างกอบโกยความสำเร็จสแตมก็หักล้างถางพงสู่กีฬาต่อสู้แบบผสมผสานจนสามารถเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้อีกครั้งโดยการเป็นนักกีฬาคนแรกที่ครองตำแหน่งแชมป์โลก ONE สามประเภทกีฬามวยไทยคิกบ็อกซิ่งสำเร็จสมดั่งใจ ซึ่งสำหรับแมตช์ล่าสุดนะครับสำหรับศึก ONE Fight Night สิบสี่ ณ สิงคโปร์อินเดอร์สเตเดียมสแตมแฟร์เทคนักสู้ขวัญใจชาวไทยเธอสามารถปราบจอมเก๋าจากเกาหลีใต้ชื่อฮามซอฮีลวงยกสามและผงาดแชมป์โลก ONE MMA รุ่นอะตอมเวทหญิงและขึ้นแท่นนักกีฬาคนแรกและคว้าแชมป์โลก ONE สามประเภทกีฬาซึ่งบอสชาตรีได้การันตีว่าเธอจะเป็นนักกีฬาหญิงคนไทยคนแรกที่จะได้รับค่าตัว สิบ ล้านบาทในแมตช์ต่อไปแล้วนี่ก็คือสแตมแฟร์เท็กซ์ แล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งนะครับกับรถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทซึ่งรถถังนะครับในวัยเด็กเขามีนิสัยค่อนข้างเก็บตัวและพยายามหลีกเลี่ยงการมีเรื่องชกต่อยและหลังจากนั้นเขาได้เริ่มต้นฝึกมวยไทยเมื่ออายุ เจ็ด ขวบโดยมีความสนใจเรื่องการซ้อมมวยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้ก้าวขึ้นสังเวียนผ้าใบครั้งแรกในวัย สิบ ปีจากความจริงที่ว่าเขาสามารถหาเงินแบ่งเบาภาระครอบครัวและช่วยเหลือตัวเองได้จากมวยไทยจึงทำให้เขามีแรงขับเคลื่อนในการเป็นนักสู้อย่างเต็มตัวเขาฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายเล็กๆในบ้านเกิดจังหวัดพัทลุงและต่อมาไม่นานก็ได้ย้ายไปอยู่ค่ายจิตเมืองนนท์อันลือชื่อจากการชักนำของบุคคลที่เขานับถือเป็นเสมือนพ่อคนที่สองโดยหวังที่จะพัฒนาฝีมือให้เก่งกาจขึ้นเขาขยันฟิตซ้อมและทุ่มเทเต็มเวลาเพื่อสานฝันในการคว้าแชมป์โลกให้เป็นจริงซึ่งรถถังนะครับประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นด้วยสถิติการชกชนะมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ครั้งตั้งแต่อายุไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด ปีทั้งยังคว้าแชมป์จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยถึง สอง สมัยและในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รถถังได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงการมวยระดับโลกด้วยการเอาชนะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้และได้ขึ้นนั่งบัลลังก์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทได้สำเร็จซึ่งปัจจุบันหลังจากที่รถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลกได้ชนะน็อกเอ็ดการ์ ทาบาเลสที่ประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมรับโบนัส สามจุดห้า ล้านบาทซึ่งถ้ารวมค่าตัวแล้วไฟนั้นไฟเดี่ยวรถถังรับไปเกือบ แปด ล้านบาทถือว่าเป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ หก ได้สำเร็จและล่าสุดนะครับมีการยืนยันว่าไฟหน้าที่รถถังจิตเมืองนนท์จะได้ขึ้นป้องกันแชมป์บอสชาตรีจะให้ค่าตัวถึง สิบ ล้านบาทซึ่งเขาก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ารถถังเป็นซุปเปอร์สตาร์มีฝีมือชกสนุกมีไหวพริบและมีใจปิดเกมและนี่ก็คือรถถังจิตเมืองนนท์ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าอันดับค่าเหนื่อยของนักชกแชมป์โลกในเวที ONE Championship แล้วคลิปหน้าจะเป็นใครกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของเรานะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันนะครับ